สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TOMANG TANGMO อีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้โมพาเพื่อนๆมาลงดัน 120 ดันที่ฮอตฮิต และฉายานาเกลือแห่ง Cabal เย้ ซึ่งมีชื่อว่า Copy of the Illusive Apocalypse บังเอิญว่าเราก็ไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษเท่าไหร่ ถ้าอ่านผิดอ่านถูกยังไงก็ต้องขออภัยเพื่อนๆไว้ด้วยนะคะ ก่อนอื่นเราก็ต้องมาซื้อดันก่อนเนาะว่า ดันที่เราซื้อเนี่ยเราจะไปตรงไหนเอ่ยนะคะ ไปที่ Dungeon Entry Item เหมือนเดิมค่ะ Mission Dungeon ค่ะ แล้วก็ไปที่ All แล้วก็กดนั่นแหละค่ะ Copy นะคะ คลิกแล้วก็กดค้นหาค่ะ พอกดค้นหาเรียบร้อยแล้วก็ซื้อนะคะ ตามที่เราต้องการเลยจะลงกี่รอบก็ซื้อไปเลยค่ะ ส่วนเรานะคะ รับดันฟรีที่ไอค่ะ <laughs> เรามีแล้วเราไม่ซื้อนะคะ อันนี้แค่บอกวิธีการซื้อเพื่อนๆเฉยๆเนาะค่ะ แล้วก็ พอเราซื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย อันดับที่2คืออะไรเอ่ย การเดินทางไปหน้าดันนั่นเอง สำหรับเพื่อนๆที่จะไปลง 120 โมเชื่อว่าทุกคนรู้จักแมปนี้อยู่แล้วเนาะ เหล็กไซนะคะ หรือ ถ้าจำง่ายๆก็คือแมป110 นะคะ ส่วนโมก็จะไม่ใช้วาร์ปไปตรงกลางเลยเนาะ จะเริ่มเดินจากตรงนี้นะคะ เผื่อ หลายๆคนที่ยังไม่มีพรีเมียมนะคะ โมก็ จะเดินทางแบบนี้ค่ะ จะได้เห็นง่ายๆ สำหรับบางคนอาจจะไม่รู้ว่าจะต้องเข้าตรงไหน มันค่อนข้างสับสนนิดนึงค่ะ เพราะว่ามันต้องเข้าวาร์ปเนาะ อันนี้ก็คือไปอย่างรวดเร็วเลย
พอมาถึงตรงนี้เสร็จ เราก็จะเข้า warp เข้า warp เสร็จเราก็จะข้ามสะพานไปนะคะ ก็จะมาเจอออกแดง หลายๆคนก็จะมาตรงนี้ไม่ค่อยถูกนะคะ พอมาเจอออกแดงแล้วก็จะมี warp แล้วเราก็เข้า warp แล้วก็หันมุมซ้ายนิดนึง จอมันจะดำไปหน่อยเนาะ หันมุมซ้ายนิดนึง แล้วเราก็ เจออะไร ช่างเถอะ <laughs> ตรงนี้ใครสามารถที่จะล่าบอสได้นะ มีคนเคยได้เจาะแดงนะคะทุกคน บอส map 110นะคะ เนี่ยค่ะ ถ้าเป็นโพนะคะ ก็จะมาอย่างที่โมมา แต่ถ้าเป็นคาค่ะ ถ้าเป็นคาก็จะอยู่ใกล้ๆเลย ก็จะโผล่มาตรงเนี้ย แล้วก็ ลงไปเลย แล้วก็หมุนขวายาวๆเลยนะคะ ตรงนี้ แล้วก็จะไปโผล่หน้าดันเลยเนาะ
มาค่ะทุกคน เราก็จะมา ลงดันกันแล้ว เราจะลงแบบธรรมดานะคะ โมไม่ค่อยลงแบบว่า ไม่ธรรมดาเท่าไหร่ เราก็จะมากดที่ศพซ้ายมือ ประตูก็จะเปิด
เนาะ แล้วเราก็วิ่งตามทางมาเลยค่ะ จนเจอบอส เราก็ฆ่าบอสทิ้งค่ะ เพื่อที่เรา จะไปอย่างรวดเร็วได้ เราก็ต้องแปลงร่าง อันนี้โมจะเรียกเป็นตัวเล็กเนาะ ถ้าเป็นตัวใหญ่ปกติโมจะใช้ตัวใหญ่ ซึ่งเป็นอีกตัวนึงที่อยู่ข้างๆกัน โมจะเรียกเป็นตัวเล็ก เพราะว่าถ้าเป็นตัวใหญ่ คือบังค่ะ บังเลย ตัวโมจะเหลือเล็กนิดเดียวค่ะ โอเค
พอฆ่าบอสเสร็จแล้วก็อย่าเพิ่งเก็บ หินนี่นะคะ สังเกตดีๆว่าหินน่ะ ตรงเนี้ยมันจะมีสีแดง สีฟ้า แล้วก็สีเขียว ซึ่งถามว่าแตกต่างกันยังไง แตกต่างกันค่ะ แตกต่างกันที่จะได้ Honor Point ต่างกัน สีเขียวนี่จะได้ 10,000 ส่วนสีแดง สีแดงนี่จะได้ 2,000 สีฟ้าถ้าจำไม่ผิดน่าจะ 5,000 นะ เดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยวโมจะลงรายละเอียดไว้ใน description ข้างล่างนะคะ เพราะว่าโมเก็บแต่สีเขียวล้วนๆเลย <laughs> โมไม่ได้เก็บสีแดงสีฟ้าเลย ถ้าจำเป็น มันไม่ตกจริงๆถึงจะเก็บสีฟ้านะคะ ถึงตรงนี้แล้วจะเห็นว่าบอสยังไม่เกิดเนาะ รอหน่อย แล้วบอสก็จะเกิดนะคะ นี่คือตัวบอส แล้วเราก็นั่นแหละค่ะ กำจัดมันทิ้งไป
เดี๋ยวโมจะทำคลิปแยกเป็นคลิปสั้นๆด้วยนะคะ เกี่ยวกับความลับของหิน ของดันนี้ เพราะว่าบางคนอาจจะลงดันเป็นแล้ว แต่ว่าไม่รู้ว่าหินเนี่ยต้องไปเดิน quest ตรงไหน แล้วก็ได้อะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันอาจจะเป็นเล็กน้อยค่ะ มันไม่เยอะหรอก ไม่เก็บก็ได้ ทิ้งไปก็ได้ ไม่เดิน quest หินก็ได้ ก็จบดันได้เหมือนกันค่ะ แต่ว่ามันก็คือแบบเก็บเล็กผสมน้อยค่ะ แล้วเราเป็นคนที่ยังไงคะ มีความขยัน <laughs> เราจะไม่บอกว่าเราเป็นคนขี้งก นั่นแหละค่ะ 10,000 10 ครั้งเท่าไหร่คะ นั่นแหละค่ะ คุณเอา ส่วนเราตกเลขค่ะ
โอเค บอสตายเรียบร้อยแล้วก็ตีกล่องค่ะ วิ่งเข้ามาเลยจ้า พอมาถึงตรงนี้นะคะ เราจะเห็นหิน เรากดตรงหินค่ะ กดข้างบนนะคะ ข้างบนทีเดียว เนาะ แล้วก็มารอบอสตรงนี้ บอสตรงนี้ก็จะเกิดค่ะ
ส่วน คนที่ อยากจะมา เวลให้ level up ใน ดันนี้นะคะ แนะนำค่ะเลเวล 120 ถึง 130 แนะนำเลยตรงนี้เลย เอ้ามอนทำไมน้อยจังเลยโมเอ๋ย มันจะขึ้นยังไงเอ่ย เราเวลได้ตั้งแต่หน้าดันเมื่อตะกี้เลย แล้วก็ตรงนี้ก็คือมอนจะเยอะมาก ถ้าทุกคนกดโขดหินที่สามารถกดได้ค่ะ ซ้ายขวาซ้ายขวามันจะมีโขดหินที่กดตลอดนะคะ ซึ่งเรากดไปเลยค่ะ บนล่างบนล่างบนล่าง มอนตรงนี้ก็จะเกิดเต็มเลยค่ะ มันมีอยู่2อย่างนะ บางคนเอามาเวลเต็มเต็ม เวลาเลยก็คือ พอมอนตายหมดก็จะรอไปสักพักนึงค่ะ แล้วมันก็จะเกิดใหม่ตรงนี้เลยนะคะ ไม่ต้องวิ่งไปไหน ส่วนเพื่อนๆที่แบบว่าไหนๆก็มาแล้วเอาให้คุ้ม ในระหว่างที่รอมอนเกิดตรงนี้เราก็สามารถที่จะไปบอสถัดไปได้ แล้วค่อยกลับมาตีตรงนี้อีกหลายๆรอบก็ได้ค่ะ แนะนำนะคะเลเวล 120 ถึง 130 ถ้า 130 ก็จะแนะนำเป็นอีกดันหนึ่งค่ะ จะขึ้นไวกว่านี้ ถามว่ามันได้ไหมเลเวล 30 มาเวลตรงนี้ได้ไหม ได้ค่ะ แต่มันจะขึ้นช้ากว่า อีกดันหนึ่ง
นะคะ เดี๋ยวโมก็จะมาทำคลิปต่อไปอีกดันหนึ่ง แต่ที่โมทำคลิปนี้ เพราะว่า ตามอารมณ์ตัวเองค่ะ <laughs> อยากลงอันไหนลงอันไหนอยากทำก็ทำค่ะ ไม่ใช่ คือดันเนี้ยเป็นดันที่ฮิตมากที่สำหรับที่แบบ คนมาหาของที่ เราไม่ได้มีของแรงๆเยอะๆเนาะเรามีกำลังที่จะแบบลงแค่120อะไรเงี้ย อ่ะพักก่อนมาถึงตรงนี้กดอันที่3นะคะ อันสุดท้าย กดอันที่3ถามว่าจะกดอันแรกได้ไหมได้ อันที่2ได้ไหมได้ แต่ความแตกต่างกันคือ คุยข้อความเมื่อกี้อันแรกก็จะคือ บอสจะวาร์ปเรา พอเราตีไปสักพัก บอสก็จะวาร์ปเรา พร้อมกับมอนออกเมื่อตะกี้อะค่ะ ที่เราตีที่โมบอกว่าให้เรียก ตรงเวลอะค่ะ ก็จะเกิด มาตีเรา ซึ่ง อันแรกเหมาะสำหรับคนที่จะมาเก็บเวล ส่วนอันที่2เลือดเด้ง เลือดเด้งแต่ตีไม่แรง อันแรกก็เหมือนกัน วาร์ป มอนเยอะแต่ตีไม่แรงแต่มอนเยอะ ส่วนอันที่3ก็คือจะตีแรงพอขึ้นคำว่าโม เดี๋ยวโมจะขึ้นให้ดูค่ะ ความแรงของการตีของบอสก็จะเพิ่มขึ้นนะคะ ถามว่าอันในคลิปโมปิด แชททำไม เพราะว่า ด้วยเรื่องส่วนตัวของกิวบางทีเขาก็จะคุยกันแค่ในกิวเนาะ <laughs> เราก็กลัวที่จะแบบ มันเป็นความส่วนตัวค่ะนะคะ ให้เกียรติกันและกันเนาะ โอเค โมก็เลยปิดไปนะคะ ส่วนที่จะมีอะไรสำคัญสำคัญ โมก็จะบอก พอบอสตัวเมื่อกี้ตายนะคะ โมลืมเลย บอสตัวเมื่อกี้ตายต้องรีบวิ่งมาห้องนี้นะ ฆ่ามอนตัวนี้นะ เพราะว่า ห้องลับจะเปิดอีกห้องหนึ่ง ซึ่งเป็นห้องที่อยู่ขวามือเมื่อตะกี้ แต่เราอย่าเพิ่งไป เรามาตีกล่องก่อน หนึ่งที่
เพราะว่าการเปิดประตูเนี้ยสีเขียวเนี่ยมันต้องรอเวลาตีกล่อง แล้วก็ต้องยืนรอนานในระหว่างที่เรารอเราก็จะไม่ทำอะไรให้มันเสียเวลา เราก็จะมาตีบอสตัวนี้นะคะ ส่วนเพื่อนๆที่ จะข้ามบอสตัวนี้จบดันได้นะ คือไม่ต้องเอาบอสตัวนี้ก็ได้ ไม่ต้องรีบไปตีมอนที่อยู่ในถ้ำเมื่อตะกี้ก็ได้ค่ะ
ก็คือกล่องนี้อีกกล่องหนึ่ง ถ้าเพื่อนๆไม่เสียดายว่า แค่กล่องเดียวไม่เป็นไรหรอก โมเราข้ามได้ ข้ามไปเลยค่ะ ตีกล่องหนึ่งที แล้วยืนรอ แต่ถ้าทุกคนอยากจะรู้หรือไม่อยากรู้ แต่โมอยากบอก เอ๊ะ ว่าทำไมถึงต้องตีกล่องหนึ่งทีเอ่ย เพราะว่าถ้าตีหนึ่งที มันจะไม่มีมอนเกิดเยอะค่ะ เราก็แค่ไปกดเรียกบอสได้เลย แต่ถ้าตีหลายที มอนก็จะเกิดเยอะนะคะ เหมาะสำหรับคนที่ไปเวล ซึ่งเราไม่ได้มาเวล โอเคเนาะ เราก็จะตีแค่หนึ่งที แล้วเราก็จะมาตีบอสตัวนี้นะคะ เราก็จะไปอย่างรวดเร็วค่ะ
พอบอสตายเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็อย่าลืมตีกล่องนะคะ แล้วก็กลับไปทางเดิมค่ะ ปึ๊ดปึ๊ด ถ้าลงคนเดียวก็จะสบายใจอย่างไม่ต้องรีบ แต่ถ้าลงหลายคนก็ ไม่รู้ว่ามันจะรีบอัตโนมัติอะ <laughs> นี่เห็นไหมว่าประตูสีเขียวนี่จะเปิดแล้ว
แล้วเราก็มาซ้ายมือค่ะ คลิกหนึ่งที่ แล้วบอสก็จะเกิด ถ้าเราตีกล่องหลายๆรอบ มอนตรงนี้ก็จะเกิดเต็มเลย เหมาะสำหรับคนที่มาเวลเนาะ พอบอส ตายแล้ว เราก็อย่าลืม ตีกล่องค่ะ อันนี้คือโมเก็บหินสีเขียวเนาะ แล้วก็จะเดินตามทางมาเรื่อยๆค่ะ แล้วก็ตีประตูตรงนี้ พอตีประตูตรงนี้เสร็จทุกคนที่เก็บหินเขียวมาให้เลี้ยวขวานะคะ ไปกดที่แท่นตรงนี้ค่ะ แล้วเราก็จะได้ quest มาจะขึ้น quest อยู่ มุมขวาบนเนาะ แล้วเราก็มาต่อกันเลยค่ะ ตรงนี้ก็คือพยายามตีตัวที่อยู่ใกล้เสา ให้ได้มากที่สุดนะคะ เพราะว่าแค่ตีตัวเดียว บอสก็จะเกิดแล้ว บอสนี่คือตัวสีแดงๆตัวนี้เลย เราก็จัดการ เชือดมันค่ะทุกคน พอบอสตายเรียบร้อยแล้วอย่าลืมตีกองนะคะ แล้วเราก็จะไปต่อค่ะ ส่วนเพื่อนๆที่ได้สีแดงนะคะ เพื่อนๆที่ได้สีแดง เราก็จะมากดตรงนี้ค่ะ หินซ้ายมือตรงนี้เล็กๆ มีแสงตรงนี้นะคะ แต่เราได้สีเขียวเรากดไปได้ เราเก็บได้แค่อันเดียวเนาะ พอมาถึงตรงนี้เราก็จะต้องตีประตู ใครที่ได้หินสีฟ้ากดหินสีฟ้าๆอ่อนๆตรงที่เรืองแสงนั่นเลยนะคะ พอตีประตูแตกแล้วเนี่ย เราก็จะเข้ามาฆ่าบอสค่ะ ส่วนบอสตัวนี้ก็จะโหดท้ายๆเหมือนกันนะคะ ถ้าใครที่แบบ เลเวลยังไม่สูงของยังไม่ดี ถ้ามี buff มิดก็ buff ไปเลยค่ะตอนท้ายๆ
พอมาถึงตรงเนี้ยเราก็ต้องเลือกตี <laughs> ถ้าเลือกตีถูกตัวหนึ่งก็คือประตูก็จะเปิดเลย แต่ว่าโมก็ไม่รู้เหมือนกัน เพราะว่าก่อนโมจะมาถึงก็จะเดินไปเดินมาเนาะ แล้วก็ตีไปเลยค่ะ3ตัว <laughs> แล้วประตูก็จะเปิดเนาะ พอประตูเปิดเสร็จเรียบร้อย เราก็จะเข้าไปตีรองบอส
ตรงนี้ก็คือรองบอสใหญ่แล้วค่ะ พอตีบอสตัวนี้เสร็จก็ตีกล่องนะคะ ถ้าเพื่อนๆที่จะพักก็อย่าเพิ่งตีกล่องนะ ถ้ายังไม่ตีกล่องบอสตัวใหญ่ก็จะไม่เกิดนะคะ ก็ยังไม่เกิด ถ้าเพื่อนๆอยากจะพักก็คืออย่าเพิ่งตีกล่องก็ยืนเต้นยืนอะไรไปก่อนก็ได้สำหรับสายที่ไม่ได้มีตัง ไม่ได้มีตังอะไร ไม่ได้มีตังซื้อยาเกตนะคะ หรือว่าไม่ได้เอาวิมาเกตหมดอะไรอย่างเงี้ย ก็สามารถที่จะ ยังไม่ตีกล่องได้ แล้วก็ยืนสบายๆค่ะ พอตีกล่องแล้วบอสตัวนี้ถึงจะเกิด พอบอสตัวนี้เกิดแล้วเนี่ย แนะนำให้เพื่อนๆ มีเท่าไหร่ใส่ให้หมดเลยค่ะ เพราะว่า ตัวสุดท้ายแล้วนะคะ ขึ้นมาโจมตีท่าโหดเมื่อไหร่แล้วก็ แล้วคุณจะได้รู้ว่าเจ็บไปถึงซวงมันเป็นอย่างไรนะคะ ตอนที่ฉันลงมาตอนแรกๆคือ เจ็บเหมือนกันค่ะ ไม่ใช่ตัวละครฉันนะคะ ตอนนี้เจ็บเพราะของ drop ค่ะ นาเกลือจริงๆค่ะ นาเกลือ นะคะ ส่วนตรงนี้นะคะ จะเห็นว่าจะมีแท่นเนาะ ถ้าเรียงจากซ้ายไปขวานะคะ ซ้ายสุดคือสีเขียว ตรงกลางสีแดง ขวามือสีฟ้านะคะ ถ้าใคร เก็บ quest มาอันไหนให้กดอันนั้น เนาะ แล้วก็กด spacebar ไปเลยก็ได้ค่ะ หรือจะกดเอาเมาส์ไปคลิกก็ได้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็จบดันแล้วจ้า เป็นยังไงคะทุกคน นาเกลือกันไหมคะ แต่บางคนเขาก็ไม่เกลือเนาะ มีแต่โมเท่านั้นแหละที่เกลือหรือเปล่า เอ๊ะ สำหรับอันนี้ก็จบไปแล้วเนาะ สำหรับดันเลเวล 120 ถ้าใครมีคำถามก็สามารถที่จะคอมเมนต์ถามข้างล่างคลิปได้เลยนะคะ บ๊ายบายนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ